สวัสดีครับวันนี้สองรถสวยพานทองชลบุรีพิกัดร้านเรานะครับผม ออยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีลูกค้าท่านใดที่สนใจรถขุดนะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนนะครับเรามีหลากหลายรุ่นหลากหลายขนาดให้ลูกค้าได้เลือกชม ลูกค้าสามารถเข้าไปดูรายละเอียดของรถขุดแต่ละคันได้เลยที่เพจ Facebook สองรถสวยหรือ ช่องทางโซเชียลทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Instagram นะครับ YouTube นะครับก็มีหลากหลายช่องทางให้ลูกค้าได้ติดตาม วันนี้ผมพามานำเสนอรถขุดหนึ่งรายการคือ KOBELCO เอส เค หกสิบ C คันนี้มาในรูปแบบตู้เก๋ง บูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกีเป็นรถขุดนำเข้าไม่เคยใช้งานในประเทศไทยลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหาหรือสนใจอยู่ก็เข้ามาดูมาเทสทดลองขับกันได้ ดูที่บุงกีนะครับบุงกีสภาพเดิม สลักใช้อยู่ที่สี่สิบห้ามิล ฟันห้าซี่ บุงกีใหญ่ครับ จุดินได้เยอะตักขึ้นหกล้อสบายๆ คันนี้มาพร้อมกับตัวลายไปปิ้งซึ่งลูกค้าสามารถต่อหัวแยกหัวกระแทก หัวสว่านเจาะดินได้เลย บูมอาร์มสวยเดิมไม่มีฉีกขาดใดๆ ช่วงล่างนะครับมาพร้อมกับตัวใบดันใบดันไม่มีฉีกขาดนะครับสภาพค่อนข้างกริบถือว่าใช้งานมาไม่เยอะนะครับใบดัน ใบหน้ายังคมสามารถดันดินได้ดี ช่วงล่างสวยเลยแต่เดี๋ยวก่อนส่งมอบเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้ครับตรงนี้อาจจะเลอะหน่อย ก็ใบมีดนะใบนะครับผมก็ยังหนาอยู่นะฮะยังใช้ได้แล้วก็เฟรมสวยเดิมนะครับไม่มีฉีกขาดใดๆ เอส เค หกสิบ ซี ตัวนี้มือจับนะครับสภาพเดิมอาจจะมีสีถลอกบ้างตามการใช้งานแต่ถือว่าสภาพสวยเลย ประตูสวยนะครับกระจกบานเดิมๆหมดมีมาครบทุกบาน บอดี้สวยเดิมตัวนี้ก็ไม่มีฉีกขาดใดๆก็มีตรงนี้นิดหน่อยนะครับตามการใช้งานแต่ถือว่าสภาพโดยรวมสวย สวยเดิมแล้วก็ถ้อยเสียจะอยู่ทางด้านบน ด้านหลังสภาพสวย ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างด้านล่างก็สวยนะครับฝาครอบฝาอะไรมันมีมาครบหมดครบคัน คันนี้ใช้เป็นตัว คันนี้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ ยันเครื่องยนต์นะครับสี่สูบนะครับผมยันมานะฮะ แบรนด์ KOBELCO เครื่องเดิมจากโรงงาน ปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้ว ใช้งานมาไม่เยอะครับคันนี้สภาพสวย ราคาเบาๆ ด้านข้างก็มีคำว่า เอส เค หกสิบ ซี ช่วงล่างคันนี้สภาพสวยเดิมทั้งสองข้างเฟรมสวย แบตเตอรี่ใช้เป็น สิบสอง โวลต์ลูกเดียวครับ ตรงนี้ถังไฮดรอลิกถังน้ำมันดีเซล คันนี้นะครับราคาเสนอขายอยู่ ปกติขายอยู่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อตอนนี้นะครับลดทันที สี่หมื่น บาทครับ ลูกค้าจ่ายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดส่งฟรีให้ลูกค้าถึงที่บ้านเลย ท่านใดนะครับที่สนใจสามารถเข้ามาดูนะครับ มาเที่ยวทดลองขับได้ที่สองรถสวยพานทองชลบุรี หรือลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูรถก็สามารถสอบถามฝ่ายขายเพิ่มเติมได้นะครับ อยากดูรูปภาพหรือวิดีโอตรงไหนสามารถตรวจสอบสภาพออนไลน์ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ